คุณโยมเอ้ยภาคบรรยายขยายขอเชิญโยมล่อนั่งเด้อโยมพ่อโยมแม่ นี่ละเนาะพระเทศมานี่ผู้ดีตาหน้าไล่ย่างความกำลังจิตรู้เรื่องฟังแล้วให้จือจำตอนนี้ขอจักก้าวกำเถ่าพ่อใหญ่จันคำแสนให้แฟนพิธีธรรมได้หอนห้ำเจียหมูหน่อยผู้ดีดอยไปแล้วสืกไฟเผากายาเหลือแต่ก้างดูกี่ฝุ่นพระนายแม่ใหญ่ มืออุทิศท่านทำบุญไปหาเล่าก็เรียบร้อยแต่ทำหน่อยย้อนที่แพง ไปกระตั้งกันผ้ากันแจ้งว่า ผ้ากันแซงจนเสียงขม มาต่อพญายจานคำแสนเหตุบ่สมบ่เหมาะบ่ควรเครื่องเสพเงินบ่หาจ้างพะนะ ตอนเมื่อไปเจ็บกระดูกก้างม้นพระหลวงพ่อ องค์เดียวกับเน้นน้อยลูกไส้ลาบวชใจ แม่ใหญ่เอ้ย เฮ็ดแกงไก่ใส่หม้อเมื่อตักบาตรเอาบุญพร้อมกับพ่อแล้วสุดไป ทรัพย์สมบัติมีหลายๆข่อยกระแพงเอาไว้ถ้าเมียไม่ขันมีมา เมื่อเนื่องนั่นสามเณรบทตาดำรง ผัดเข่ามาเรามาสอนเรื่อยเมื่อยน้ำเมียแล้วพอแล้วทั้งลูกไส้มาเว้าต่อเอิ้นว่าหนึ่งต่อสองเมื่อเจ้าหนึ่งคอยในคิดอยากขาเน้นหน่อยก็ทอกัน เมื่อนี้ มันสมองอัดอั้นยกเหล่าขึ้นมาว่าสิลองไปใหญ่แหลกเอ้ยยกขึ้นมาว่าสิลองเบิ้งแก่ว่าสิถอนยกขึ้นมาไว้แล้วเน้นน้อยผัดญาติเอา
เอา พ่อ แม่นเจ้ากินหยังอีกละบัด
กินเราแล้วเว้ย
กินหยังมันบ่ดีได้เอาทีมเอาทีม
บ่ดีจังได๋กินมันบ้านมันเมี่ยงแต่เดียวบ้านน้องแขนี่กินหมดแต่กินหน่อยไม่ยิ่งไม่ยาก
โอ้ยฟังความลูกความเต้าแน่เปียง
หนีเลยอย่ามาใกล้ได้เน้นเด้อเลี้ยงของพระของโตเลี้ยงของโยมอย่ามาใกล้ได้สอกขวางตก
บ่ใกล้จังได๋ลูกเน้นเข้ามาแต่วัดมีเรื่องมีราวสิมาบอกซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้มีเรื่องหยังล่ะ
คือจังซี่ดอก
จังไร
ลูกบวชตั้งแต่เป็นเณรจูงอีแม่พุ่นล่ะ
ก็บวชแต่เป็นเณรพุ่นล่ะบ่ได้บวชแต่ตอนเฒ่าดอกบ่ได้บวชแต่อยู่ในท้องดอก
คือว่าหลวงพ่อเพิ่นสิบวชซั่นเด้
โอ้หลวงพ่อเพิ่นสิบวชไก่หลวงพ่อบวชไปติ
บ่แม่นให้หลวงพ่อบวชเพิ่นให้ลูกบวชพระ
โอ้สิให้เจ้าบวชแพะ
พระ
โอ้บวชพระ
นั่นแล้วกินเข้าไปแล้วก็ลิ้นพันเว้าว่าถึกหน้าถึกหลัง
เอาบวชก็บวชว่าบวชสิเป็นยากเองยางสิมาให้ทางนี้บวชน้ำทางนี้บวชอิ่มแล้วพ่อแล้วเสียใจเด้อบ่บวชน้ำดอกบวช
โยมพ่อเอ้ยพ่อสิว่าจังสันก็ถึกอยู่คือกันข้อสำคัญอาตมาเป็นลูกพ่อแสนจริงบ่หรือเป็นลูกผู้อื่น
อาทิโท อาสิเว้าบ่ความบ่คือปานนั้นแท้เริ่มสิบ่เข้าหูแล้วเด้อเนี่ยนี่เด้อ
เอาบ่เข้าหูสิไปเข้าหยังกับฟังดีๆเนี่ยเปียงอีพ่อ
สิมาถามจะได้ว่าข่อยเป็นลูกไผว่าสติความเว้าหั่นน่ะ
แม่น
อาโทพอมึงนั่งโต๊ะโก้สิหาว่าเป็นลูกทพยแหล่ได้เหรอ
ก็บ่แม่นแล้วเนาะ
ลองเบิ่งซะแล้ว ดำรงเอ้ย
ครับ
อันเดียวนี้เท่าตาคำแสนนี่ละเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเจ้ามาจังได้เป็นเน้นน้อยดำรงมหา ขั้นแม่นพอว่าสั่งสิโตเจ้าสิได้เกิดมาบ่สิถามเฮ็ดหยังละล่ะถามหยัง
นั่นล่ะโยมพ่อเอ้ยอาตมาเป็นลูกเจ้าสอบผ่านเป็นมหาฟังเด้อ ส่วนบิดาชื่อคำแสนกะเราเป็นมหาด้วย
เป็นมหาแต่เจ้าพระท่านเกิดพลแล้วมาเลี้ยงมา
บ้านเพิ่นมีลูกชายเมื่อพ่อบวชเพิ่นก็บวชให้ลูก หน้าที่โยมพ่อโยมแม่นั่นสิรับบวชคดเดียวก็ตามประเภทนี้เฮาเพิ่นทำมาแต่ใดแล้ว อีกอันหนึ่ง
อันใด
บวชอุทิศหาแก้วคนมารดาผู้เป็นแม่
อันนี้ก็เรื่องของผู้สิบวช
โยมพอคิดเบิ่งแหน่คุณความดีแม่นั่นหลายหน่อยสำใดคิดเบิ่งดู พายิปโปเจ้าเคียนแอวอยู่หันผู้ใดเหตุค่อยเมื่อไผ
บอกแล้วว่า
พาสลงเจ้านง
จะเว้าเรื่องนี้
ผู้ใดตามคิดเบิ่งดี
จะเว้าเรื่องนี้
ลูกเว้าเรื่องอีแม่มาเจ้าเป็นหยังเจ้าบ่และตนแล้วตี
บ่ได้ตนจังไหน ว่ากินเหล้าเมายาก็ย้อนคิดฮอดแม่
แม่น
อาทั้งแม่ออกได้ก็เมาเหล้าอยู่สุวรรณจังซี่ล่ะลูกเอ้ย
ลูกสิบวชทั้งคนลูกทั้งคนแท้ๆลูกสิบวชเป็นหยังพอจังบ่ไปหา
อย่าจะเว้าเลี้ยงพอจะมาลามแม่อกสิแตก โอ้อันพออกสิแตกลูกเอ้ย
ลูกก็สิบวชอุทิศหาอีแม่คือกันล่ะอีพ่อ
เอาเว้าอยู่นี่เจ้าสิบวช
แม่น
หลวงพ่อเพิ่นสิบวชให้
บวชเป็นพระญัตติเป็นพระเจ้าก็ไปน้ำลูกในเปียง เจ้าสิมามั่วเมาหยังอยู่นี่
ตัดสินใจบ่ท่านได้ดอกล่ะ
เอา
เป็นหยังคือว่าจังซั่นบัดติ
แม่น
อันความเมาหลวงพ่อเพิ่นรับเพิ่นร้องเอาว่านิดหน่อยดำรงข่อยสิเป็นผู้บวชพระให้เด้อเฒ่าพ่อใหญ่คำแสน
กะแม่นอยู่ดอกอีพอ
บัดเมื่อพ่อวันมาเป็นหยังจังข่อยสิมาให้ตาคำแสนไปเสียเงินเสียทองนำ
เพิ่นบ่ได้ให้เจ้าไปเสียเงิน
บ่ได้
เพิ่นให้เจ้าไปถือบาตรถือปัจจัยเป็นพยานอนุญาตให้ลูกบวชพระ
เรื่องใดว่าเพิ่นว่าคนรุ่นนี้บ่เคยว่าสิไปคิดนำผู้สิบวชเด้
โอ้ย
เห็นบ่หมู่เดียวกันก็พอเห็นบ่
ผู้ใด
วันลบแล้วนอนอยู่ทงหน้าเฉยแล้ว
จังไดจังว่าจังสัน
เอาถ้าผู้ใดสิบวชบ่เกี่ยวแล้ววันลบเมาอย่างเดียว
โอ้ยพ่อเจ้าจะสะเป็นให้และลูกทั้งคนแท้ๆไปน้ำลูกในเปียง
บ่ไป
บ่ไปจังไดเจ้าคิดว่าข่อยเป็นลูกเจ้าบ่
ก็ว่าเป็นลูกแล้วบ่ได้เป็นพ่อหรอก ลูก
เจ้าบ่เล็ดตนยี่แม่ติ
อย่าเว้ามาอีกก็ยังว่า
พาเจ้านุ่งอยู่หันผู้ใดเฮ็ดเบิ่งดูพาสลงนี่หาตรงเพิ่นเฮ็ดไว้เหลือให้ลูกจักตรงบ่
นี่ก็แม่นแม่เจ้าละล่ะเจ้าจะเข้าใจว่าแม่เสียงเป็นผู้เหตุเด้อ แม่บุญมี แม่แสงแล้วเป็นแม่ฮักแม่แพงแล้วเป็นคนใจบุญสุนทานเลี้ยงบุญเลี้ยงทานเลี้ยงวัดเลี้ยงบ้านแล้วทำได้สร้างได้สำคัญกับแม่เจ้าเอาวัดฟังธรรม มานี่ตั้งแต่แม่เจ้าตายไปได้พอแล้วบ่มีหมองสิอยู่สิกินลูก
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่อีพ่อ
ลองกินคือหนูท้องขาวนี่แหละล่ะ
เจ้าคือว่าจังซั่น
เกิดเบิ่งเปียงผ้าสลงแม่ตำใบ หกนี่หกตรง
จงไว้ให้ลูกจักตรง
โอ้ยจงบ่ท่านได้แล้วเพราะกะนงหามือต่อตรงหกมือต่อตรง
เจ้าเป็นหยังคือบ่ฮู้จักซักผ้าซักแพร
ซักจังไหนมันบ่มีเวลาไปกินเหล้าน้ำเถาวันลบ กลับขึ้นมาก็มานอน
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ตื่นยามมาเช้าถอดผ้าสลงผืนเก่าเอาผืนใหม่มานุ่ง ถกขาออกมันละบ่ล่มผ้าสลงกระทั่งกูจูดคือถุงปุ๋ยนี่ละ
มันเป็นหยังคือบ่ล่มอีพ่อ
มันนุ่งหลายมือมันแข็ง
แล้วเจ้าบ่ฮู้จักเอาไปตบน้ำ
มาตบแล้วตอนแต่สิมาหลับมานอนก็เอาผ้าปัดปัดพอได้นอนพอก็นอนแล้วลุกขึ้นได้กระพุ้นแล้ววันลบอยู่ที่ไหนพอแล้วแล้วเว้ยกินน้ำกันอย่างเดียวเลยเขาว่ากินกระซ่าง
โอ้ยเจ้าใดก็ไปน้ำลูกถอยอีพ่อบ่มีผู้ใดถือบาตรถือผ้าไตรเข้าโบสถ์
มาดเน โอ้ มาดวงใจแก้วนางแนวเทวา ปกไป ดำลงเอ่ย ลาคำเอ้ยพอนี่สัวยังเต็มที่ นาง ลาเกตเพชรนิดบางโอ้ยมาแล้วตั้งแต่โดนลูกพ่อเอ้ย
คันคิดผิดคิดใหม่ก็ได้อีพ่อ
ลาคำเอ้ยคันมันโลกบ่สอคนนางความเก่าๆที่กายมา พ่อคงฟังหูตากันมืดมนตะพองเทา อันพระคุณมารดาเจ้า ในโลกาของเฮาบ่มีแล้วแนวเทียม ทอง โอ้ยแต่ปัดเอากาพอบ่มีเลยเสียดาปล่อยดอกคำสมแต่ละคำ หนึ่ง สามีเอ้ยมีแต่เว้าบอกย้ำในน้ำปองไปทางดี เสือบนมีโปรดสมน้ำ พอดพอเสียได้ มาแล้วไป น้ำตา
เจ้าคิดเบิ่งดูตอนนี้แม่ยังเราบ่เคยให้บ่เคยด่าบ่เคยปล่อยเจ้าถึงว่าเจ้าสิไปกินเหล้าบ่เมาเราก็เป็นห่วงเจ้าตลอดได้อีพ่อ
มาแล้วไป น้ำตา อะไรเมีย ผมอ้อยเมียงพอแลเอ้ยเจ้าเกิดหอดเมียคือข่อยบ่ ไปเลย
บ่แม่นเราให้น้ำเจ้าติอีพ่อ
พุ่นไม่มองนางผู้ใส่มาเจ้าสิมานั่งอย่างนี้ เอาวันนี้แม่ เอาเปรียบข่อยแทง
เราคิดฮอดเมียลาว เทิงให้อยู่นี่
ว่าฉันก็ให้ข่อยไปนั่งน้ำเนี่ย คิดฮอดเมีย จังเกิดฮอดผู้นั่งอยู่เอานี่ละไม่ห่างไม่ใหม่คือกัน
แม่นบ่อีพ่อเทศน์เรื่องนี้ถืกหลายคนอยู่ได้มื้อนี้
คือหลายยติ ว่าแล้วไป น้ำตาย อะไรเมียผู้ไม่เมียงไม่ใหญ่เอ้ย ตาเมียเอ้ยพวกเจ้าเป็นยอดเยงหาที่ไหนบ่ได้แล้วปากตายแล้วเกิดใหม่มา บ่คือเจ้าดอกนา ไผกะซาลือเสียงเรื่องใจบุญสนทานเพิ่นเกียกล่าวหาแต่ตนเจ้า คอยนี่เมามึนบา ดวงปัญญา บ่แจ้ง สองตามี ตามีเอ้ยคอยมีเมียดีคอยบ่ย่องสมควรเอิ้นคอยว่ามา เหลือใจเด้ เดี๋ยวเห็นแพ้รกเงินพาพวกเครื่องนุ่งของถือว่าเดน้อม ล้วนแต่เป็นดอกไฟมือท่อแม่มีกัน ทำตอนนะ พวกแซมอนหมุนถึง ทั้งหมอนหุ่นเอกหมอนกายผ้าอีโปเปิดลายลายผ้าสรงยอมขังก็ที่โตคอยได้นุ่งโซม โอ้ว่าสิ่งเหล่านี้ บนมีแม่เป็นคนทำ กำอย่างน้อยใหญ่เอ้ยคอยบ่เคยย่อง เพิ่งสิมั่งนกเห็นคอ ผมเดน้อง ที่เจ้า ก่อน ถ้ามีเอ้ยให้อภัยข่อยตอนน้อง โอ้ยให้อภัยข่อยก่อนถ้ามีเอ้ยอย่าจ้องเจ้าจะได้เอ็มโกดกาเจ้าใหญ่เอ้ยอย่าจ้องกำเจ้ามีเอ้ย ว่ามาแล้วก็เลยย่อมือไหว ลูกพ่อเน้นมาหาลูกพ่อ
ครับโยมพ่อ
มานี่ให้พ่อไหวจัก เก้าเที่ยแน่ลูก
โอ้ยอีพ่อแม่นบ้านใดเมืองใดเขาไหว้พระเก้าเทื่อ
โอ้ยคิดเอาโทษคำแพง
คิดว่าจังใด
ตั้งแต่เจ้าบวชมาบ่แม่นน้อยปีพ่อบ่เคยกราบบ่เคยไหว้เจ้าจักเที่ย อาเทียมีโอกาสไกลพอไหว้เก้าในท่าลูกเอ๋ย
เจ้าสิไหว้จังใดไหว้เก้าเทื่อเว้าให้ลูกฟังเบิ่งกันนะ
อันไหว้เพื่อพุนละอดีตที่ผ่านมาผลสามเทื่อ
ไหว้ที่ผ่านมาสามเทื่อ
แล้วก็สิไหว้เพื่อดวงข้างหน้านี่อีกสามเทื่อ
ไหว้อนาคตข้างหน้าอีกสามเทื่อ
สิไหว้ปัจจุบันเนี่ย อีกบ่หลายมื้อนี่อีกสามเทื่อ
สามเทื่อ
รวมแล้วก็เป็น 94 บ่ซั่นก็ 49 นี่แหละเด้อ
โอ้ยเจ้าก็สร้างเว้าไปทั่วเนาะอีพ่อเนาะเขาก็ไหว้พระสามเทื่อเท่านั้นล่ะ
ไหว้ไว้ตัว โอ้ยว่าแล้วเนาะมือไหว้ ลูกพ่อ ดำรงลูกพ่อ ลาคำเอ้ย
ว่าจังได
ลาคำเอ้ยพ่อนี่มอมึนหลายโลดในสั่งเป็นบาม เพิ่งสิมองนกเห็นคอคุณกองดีแม่เจ้ากอ ตามลงเอ้ย อภัยกวนทอน้องให้อภัยพ่อแน่เด้ง
ครับ
ขอโทษขออภัยนะลูกเด้อ
เจ้าคิดถึงคุณงามความดีแม่เจ้าก็ดีแล้วล่ะอีพ่อกลับใจคิดใหม่เด้อ
เรื่องเจ้าขอว่าสิบวชสืบสร้างบิดาเจ้าสิแต่งน้ำเด้อคำเด้อ
สาธุ
เมื่อเอิ้นเจ้าพอสิเตรียมกันเข้าน้ำนางผ้าผ่อนดอกแพรถือ ไปส่งเณรบวชเป็นพระกันโยอารามกวง ลาคำเอ้ยบุญมีหลายพ่ออยากพ่อบวชสร้างพ่อกับพ่ออยากบวชสร้างเป็นสงน้ำลูกอ่อนลาคำเอ้ยนาวันซ้อนเดน้อง ขันแม่เจ้าดอกโจยังขันในบวชสืบสร้างลูกไส้ลาดอกพำกันลูกพ่อเอ้ย มาเอ้ย
ครับโยมพ่อ
เอาจังสี่ซะเพียงละลูกลา
เอาจังได
มือเอินเศร้าพาพอเจ็บลูกเดียวต้นแม่อีกคนสองเบิ่งแน่เปียง
โอ้ยตั้งวันหลายปีมันอาจจะว่าเพิ่นเผาผู้ใดสิไปเก็บจังได
โอ้ยมือเจ็บลูกแม่เจ้าพอเมาเหล้า
เจ้าไปเมากับผู้ใด
เมากับเฒ่าวันลบ
เป็นหยังจะบ่ฮู้มาเก็บดูกอีแม่
ว่าสิบ่มาว่าสิมาอยู่หั่นละโดนเติบปัดพ่อใหญ่แหล่ปัดพ่อว่าพ่อว่าไป
เพิ่นไปหยัง
ไปร่วมวงกันตัว หมดเบียร์บักบ่แม่นน้อยๆซ้ำบ่นำพ่อใหญ่เคนก็บ่ได้มนต์หดพระมาสันเขายามมื้อเช้า
เป็นนี่หยังล่ะอีพ่อ
ก็ม่วนนำกันเลยล่ะมากะท่าโยกกะหลาย
พันกันลุ่มอุ้มอยู่ติ
ลาคำเอ้ยเมื่อเอินเศร้าพาพ่อเก็บลูกเดียวกันยมแม่เจ้าหนสองสร้างเจดีย์เสียทองในของงามเราก็ไว้
ไปใส่
เตะทิ่มไปเลยถาดไม่ บ่มีลิงบ่มีลาย โพดกี่ได้เป็นตาหนาย เตะไปเลยเด้อล่ะ
ให้ลูกออกกระดูกอยู่ถาดเก่ามาเฮ็ดใหม่
มาเฮ็ดใหม่เด้อล่ะเด้อ
ครับบัดนี้พาลูกไปซื้อหยังบัดนี้
ลาคำเอ้ยเครื่องเสพงานทั้งหลาย โลกสิไปรอกป้าจัง หมอลำดังหนังเลิศป้าจังมาแม่พอบอกเครื่อง เมื่อทำบุญลูกพ่อ
เมื่อทำบุญเป็นอย่างอีพ่อ
เอาบุญบวชเอาบุญแม่พร้อมคือกันกับเจ้าภาพมานี่แหละ
ให้ลูกบวชเป็นพระนำ
เอา
แก่เขาพร้อม
แก่เขาหาแม่อีกคนสองลูกเอ้ย บ่ผิดดอกตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดหาอันอีแม่เฮาเนี่ยอีแม่หยังคน
อีแม่โจมศีลาพัฒ
อีแม่จมศีลาพัฒน์ก็ยังบ่ผิดเฮ็ดคือกันเจ้าก็สิได้บวช แล้วทุกสิ่งทุกอย่างพ่อก็สิบวชนำเจ้าเด้อล่ะเด้อ
สาธุ
ลาคำเอ้ยเมื่อทำบุญหาแม่เจ้าให้ไปหาพระนักเทศน์
นักเทศน์
คณะใหญ่มาฉลองเด้อลันลา
ให้ลูกไปหาไสละอีพ่อ
ท่านเจ้าบ่ฮู้เจ้าก็โทรไปถามมหาช่วงโชติเด้อล่ะเด้อ
โอโต้ไปถามมหาช่วงโชติ
กันบ่ซั่นก็กดลงไปใน YouTube
ใน YouTube ช่องฮักอีสานหันบ่อีพ่อ
ว่าฮักอีสานก็สิมีพระขึ้นมาพะเลอพะลาก็กดลงไปกดลงไปอย่าไปกดหมองอื่นกดโตตานั่นละ
ครับ
ลาคำเอ้ยไปพ้นเด้อ
ไปม่นทางไหนอีพ่อ
ไปม่อนพ้นเด้อ
ใส่ใส่ใส่เจ้าซี่
โอ้
แม่นไผล่ะ
โอ้จะแม่นตาบ่ดีนะเอาแนมไม่เด้อ
เอาแนมไม่
ไปพ้นเด้อ
ใส่ เพิ่นซื้อว่าจังได
ไปมนต์อาจารย์สำรองเสียงทองเทศจะร้องเด้อ เท้า
ลูกสิไปม่นกับอีพ่อ
ชื่อไปเด้อล่ะเด้อ
ครับ
พระอาจารย์สดใสพระอาจารย์มหาช่วงโชติ และครับพระอาจารย์สำรอง
ครับลูกศิษย์
เอิ้นให้ถูกต้องอีหลีนั่นญาติโยมสับสน
ครับ
ไปนิมนต์พระหลวงพ่อสดใส นิมนต์หลวงพ่อมหาช่วงโชติ ไปนิมนต์หลวงพี่สำรอง
เอา
มาฉันเด้อ
คือบ่บาหลวงพ่อ
ทั้งขนมก็มู ว่าแล้วสาวเปิ้นผ้าเหลืองบางๆ ลูกชายน้อยได้ตุ้ม
อีพ่ออย่าสะดึงแฮงหลาย ผ้าลูกสูเจ้าดึงไปหยัง
ล่ะเอ้ย ผ้าจีวรผู้นี้สมางามแท้
งามนั่นแหละ ลูกสัวก็ซื้อมาใหม่
ให้พ่อขอนี่
พ่อสิขอไปหยัง
เช็ดขี้มูก
โอ้ย ผ้าอีโป้ก็มีก็เช็ดเปียง
อ่อนสอนเด้งมองแห่งแพ้เปิ้นผ้า เปิ้นเหลืองบาง ลูกชายน้อยได้ตุ้ม หน้าอ่อนซ้อนได้โยมแม่ หน้าอ่อนซ้อนได้โยมพ่อ เมื่อทำบุญ แม่บุญมีคงได้ขึ้นชั้นฟ้า ลูกมหากาแสนปลาบปลื้มสมใจแล้ว โอ้สูงแล้วแล้วนั้นนาสัตถาโย